ในที่สุดหลังจากที่พยายามอย่างสุดกำลัง เหงื่อเม็ดเล็กๆ เกาะพลาวอยู่ตามขนนุ่มๆของเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก กุ๊กกิ๊กก็มาถึงกิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่ง ใกล้กับยอดสุดของคุณปู่ต้นโอ๊ก เธอทำได้แล้ว เธอปีนขึ้นมาสูงขนาดนี้ได้จริงๆ กุ๊กกิ๊กหาโพรงเล็กๆ ที่ดูแห้งและปลอดภัยบนกิ่งไม้นั้น แล้วค่อยๆ วางลูกโอ๊กสีทองลงไปในโพรงอย่างทะนุถนอมที่สุด เมื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่สำเร็จลุล่วง
กุ๊กกิ๊กก็ทรุดตัวลงนั่ง หอบเบาๆบนกิ่งไม้นั้น
แล้วเธอก็หันมามองทิวทัศน์รอบๆตัวเป็นครั้งแรก ภาพที่เธอเห็นทำให้เธอแทบลืมหายใจ โลกทั้งใบดูเหมือนจะแผ่กว้างอยู่แทบเท้าของเธอ ท้องฟ้าสีครามสดใสอยู่ใกล้แค่เอื้อม เมฆปุ๋ยขาวก้อนนุ่ม ลอยเอื่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆ ลมพัดเย็นสบาย พากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่าและใบไม้เขียวสดชื่นโชยมาแตะจมูก เธอเห็นยอดไม้ต้นอื่นๆ ที่เคยคิดว่าสูงลิบลิ่ว ตอนนี้กลับอยู่ต่ำกว่าเธอเสียอีก
เธอเห็นแม่น้ำสายเล็กๆ ทอดยาวคดเคี้ยวเป็นประกายสีเงินอยู่ไกลๆ
สวยจังเลย สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาในชีวิตเลย กุ๊กกิ๊กอุทานออกมาอย่างลืมตัว ความเหนื่อยล้าจากการปีนป่ายหายไปเป็นปลิดทิ้ง เหลือเพียงความรู้สึกตื่นตาตื่นใจและภาคภูมิใจ